สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะแปดดาบนะคะ วันนี้นะคะใครบางคนนะคะเขาเรียกว่ามีความว้าวุ่น มีความสับสนนะคะ เกี่ยวกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่าตกอยู่ในภวังค์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Emperor นะคะนะการเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ใครที่อยากเดินทางไกลนะคะ จะได้รับข่าวดี หรือเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะนะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ รวมทั้งมีดวงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะให้ความรักให้ความเมตตานะคะ เก้าเหรียญนะคะ ใครกังวลเรื่องเงินอยู่บ้างนะคะ หรือว่ากังวลเครียดเรื่องการเงินอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะก็ จะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนจะได้จากผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือเรียกว่าวันนี้นะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ สามไม้เท้า การงานนะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายงาน หรือเรียกว่าบางคนทำงานควบคู่ สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันได้ด้วย ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ระวังมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานที่หนักนะคะ ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยนะคะ พักผ่อนน้อยหรือเปล่านะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับปวดตามเนื้อตามตัว ปวดกระดูกนะคะ หรือบางคนก็ปวดหัวไมเกรนนะคะ เกี่ยวข้องกับสายตาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรัก บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ หรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขแปด สี่เก้าสามนะคะ แปดสี่เก้าสามนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะสิบไม้เท้า ราชินีไม้เท้าวันนี้งานเยอะนะคะความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบได้ดีหรือใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งานด้วยนะคะ งานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับโรงงานใหญ่ๆโกดังนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่างานเยอะทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ ดึกดึกดื่นดื่นมืดค่ำนะคะทำติดช่วงกลางค่ำกลางคืนเข้ากะดึกได้ด้วยเหมือนกันพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะระวังความดันนะคะไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆพวกนี้นะคะเรียกว่าต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะสเตรนนะคะถึกอึดอดทนนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานงานหนักงานเหนื่อยคนวันจันทร์ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาแต่คุณก็สามารถที่จะเคลียร์ได้แก้ไขได้นะคะหรือบางคนอาจจะเจอลูกค้าที่ ค่อนข้างจะเรื่องมากหรืออาจจะเจองานประเภทเคสหนักๆแต่เรา รับได้นะคะก็เรียกว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะคะเขาเรียกว่าอดทนนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะการเงินนะคะ ไม่ขาดนะคะแต่การเงินมักจะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ ด้านของความรักนะคะบางคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่หรืออาจจะเข้ากะสวนทางกันก็ได้นะคะ นะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันด้วยนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือบางคนก็เรียกว่ายังโหยหาอดีตอยู่นะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ ศูนย์ แปด แปดนะคะ ศูนย์ ศูนย์ แปด แปดนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The World นะคะมีโชคมีลาภได้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ The World นะคะมีดวงเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือบางคนก็ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้นะคะงานทางด้านประเภทออนไลน์นะคะโซเชียลหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศนะคะงานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะเด่นนะคะหรือประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะการงานนะคะงานเยอะงานมากโดดเด่นนะคะนะเจ็ดไม้เท้านะคะใครว่างงานตกงานอยู่ช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะแต่เราต้องไม่อยู่เฉยนะคะเขาเรียกว่าต้องใช้ความเพียรพยายามนะคะต้องใช้ความกระตือรือร้นหน่อยนะคะ นะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเขาเรียกว่า เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางคนนะคะอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะหรือไปขอพรได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ นะส่วนทางด้านของใครนะคะบางคนกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษานะคะบางคนกำลังศึกษาปริญญาเอกปริญญาโท นะคะหรือว่าเรียนทางด้านของภาษานะคะช่วงนี้จะได้ดีนะคะเขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ ห้าไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากนะคะวันนี้นะคะความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับการงานทำได้ดีนะคะแต่ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้ต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะมีเขาเรียกว่าการขัดแย้งนะคะความคิดเห็นที่สวนทางกันมีโอกาสเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะกับลูกค้าก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนมีคู่นะคะก็เป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียล นะคะเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะสำหรับ ใครบางคนนะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีเป็นผู้ใหญ่นะคะใจดีนะคะได้ด้วย ส่วนโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่งเจ็ดเก้าห้านะคะหนึ่งเจ็ดเก้าห้านะคะ คนวันพุธนะคะ The Fool นะคะการเดินทาง นะคะในช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันนะคะก็เรียกว่าบางคนอาจจะเกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะพักผ่อนไปด้วยทำงานไปด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะณช่วงนี้นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะนะสนับสนุนนะคะสิ่งต่างๆนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะการเงินยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ นะแต่สำหรับใครหลายๆคนก็เรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ คิงดาบความมุ่งมั่นนะคะความเข้มแข็งนะคะความอดทนความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆคนวันพุธมีความรับผิดชอบนะคะเขาเรียกว่าทำได้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการช่วงนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ความรักนะคะของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะโอ้โหศูนย์เด่นเลขศูนย์นะคะคนวันพุธวันนี้นะคะ ศูนย์ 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 ศูนย์นะคะศูนย์หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะหนึ่งถ้วยนะคะช่วงนี้นะคะอาหารการกินนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาเรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือใครบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะใครรองานอยู่ก็จะได้งานหรือมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ สองไม้เท้าการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะในด้านของการงานนะคะประเภทสินค้านำเข้าส่งออกหรือว่าโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือประเภทเขาเรียกว่าด้านบริการด้านร้านอาหารนะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะช่วงนี้จะทำอะไรต้องมีคนช่วยเหลือต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษานะคะต้องมีบัดดี้นะคะ เขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำทำคนเดียวหรือตัดสินใจคนเดียวได้นะคะ หกไม้เท้าชัยชนะนะคะณการงานนะคะมีโอกาสที่จะ เติบโตหรือขยับขยายงานนะคะหรือบางคนมีโอกาส เงินเดือนอัพได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ขิงไม้เท้านะคะความ มั่นคงเกี่ยวกับด้านของการงานช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะไม้เท้าขึ้นเยอะมากนะคะทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบความขยันความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะนะก็เรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะตำแหน่งเติบโตนะคะปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือน บางคนนะคะในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวาร โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งสองหกศูนย์นะคะหนึ่งสองหกศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะอัศวินดาบนะคะ จัตริ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะทำบัตรประชาชนต่อทะเบียนต่อประกันนะคะด้านของการงานนะคะมีความรับผิดชอบค่อนข้างจะสูงนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทหน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจหรือว่าผู้พิพากษานะคะหน่วยงานวิสาหกิจนะคะนะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบดีมากนะคะนะช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะมีดวงเดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำหรือบางคนไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้นะคะ บางคนมีดวงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะหกดาบก็เรียกว่าการเวลานะคะไม่ว่าไม่ว่าเราจะคาดหวังสิ่งใดรอคอยสิ่งใดนะคะนะทุกๆอย่างก็จะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะนะความละเอียดความรอบคอบนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าด้านของการเงินนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายแทบทุกวันนะคะเขาเรียกว่าละเอียดรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะบางคนก็เรียกว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ โชคลาภนะคะบัตรประชาชนจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งหกเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คิงไม้เท้านะคะการงานนะคะขยันกระตือรือร้นนะคะนะใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานด้วยนะคะ เจ้าชายดาบนะคะช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันหรือบางคนมีโอกาสได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่อาจจะเป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์นะคะปัญหาบางสิ่งบางอย่างหรือนะคะหรือว่าช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านของการเงินหรือเขาเรียกว่าข่าวไม่ดีนะคะทำให้เราเครียดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ณช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะลูกค้าไม่หายไปไหนนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะจะได้รับข่าวดีเขาเรียกว่าต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะ สองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะนะ งานทางด้านประเภทออนไลน์ค่อนข้างจะเด่นนะคะช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือมีโอกาสเปลี่ยนใหม่มีโอกาสตกแตกตกหล่นสูญหายนะคะหรือมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมได้ด้วยนะคะรวมทั้งนะคะใครที่มี ลูกน้องมีบริวารเขาเรียกว่าช่วงนี้ระวังอาจจะคนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรือนำเรื่องต่างๆมาให้เราเครียดปวดหัวได้หรือบางคนลูกน้องออกบ่อยหรือว่าลูกน้องออกกระทันหันได้ด้วยทำให้เราต้อง เปลี่ยนลูกน้องบ่อยๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะก็มีบ้างนะคะความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะสองดาบเขาเรียกว่า ความคิดเห็นที่ขัดแย้งนะคะได้ด้วยนะคะแต่ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลขศูนย์ศูนย์สามสองนะคะศูนย์ศูนย์สามสองนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ